แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราแซ่บพาซ่าวันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่ท่าน้ำวัดใหญ่นะคะ
แซ่บพาซ่า
จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูวาฬบรูด้าพี่ยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเลไทยแบบใกล้ชิดเลยค่ะ
ถูกต้องครับป๊อปปี้มาทั้งทีเนี่ยบอกเลยว่าไปธรรมดาคงไม่ได้
อ่า
ว่ายน้ำไปครับ
โอ้ดี
โอ้
เออไม่ดีสิพี่ฝนหยอกเล่นนี่ครับเราต้องไปด้วยเรือหรูแบบนี้เร็วแรงหรูปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เออติดรอเรือมาไง
จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่จะได้ไปล่องเรือชมวาฬบรูด้า
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลยครับตื่นตั้งแต่ตีห้าเลยเพราะกลัวขึ้นเรือไม่ทันรอบแปดโมงเช้าครับผม
แหม
โอ้ยตีห้ามาทำเป็นพูดที่ฉันตื่นตีสี่ครึ่งนะคะ
บ้านคุณไกลกว่าผมหรือเปล่า
อุ้ยไม่
น้องบ้านคุณอยู่อัมพวาเหรอใกล้
ก็แถวๆเนี้ย
โอ้ยทำเป็นคุยผมตื่นเจ็ดโมงห้าสิบห้ายังไม่คุยเลย
นอนวัด
อ้าวรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เป็นหมาวัดนะ
เอ้ยอุ้ยโดนอำซะแล้วเอาไปไปขึ้นเรือเถอะไปเลยเดี๋ยวไม่ทันเร็วไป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 รู้ได้ไงผมเป็นหมาวัดอะ
ไปค่ะ เอ้าหน้าก็บอกอยู่ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ผุยหัวหน้าคณะทัวร์พามาดูวาฬบรูด้าของเราค่ะ สวัสดี
พี่
สวัสดี
ค่ะ
ปุ๋ยอยู่ไหน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผม
พี่ปุ๋ยอยู่ไหนครับอ่ะ
อะ
อยู่นี่เขาอยู่นี่
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อ๋อผิดฝั่งเหรอพี่ปุ๋ยสวัสดีครับพี่
ตรงนี้ตรงนี้อ่า
สวัสดีครับ มัวแต่ส่องหา
ไม่ได้ส่องเลยไม่เจออะไรเลยมืดตึ๊บเลย
พี่ผุยขา
ครับผม
เราจะเจอวาฬบรูด้าได้มากที่สุดในช่วงไหนคะของปี
ครับมันมี high season ของมันนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับเริ่มตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ยาวไปถึงปลายปีนะครับ แต่พอต้นปีเนี่ยมันจะ move ไปลงภาคใต้ไปเลยฮะจริงแล้วดูได้ทั้งปีนะครับเพียงแต่ว่าในช่วงที่มันเป็น low season เนี่ยมันหายาก high season เนี่ยวาฬมันชอบอ้าปาก
ค่ะ
ฮะอันนี้ที่คนดูวาฬชอบดูไม่รู้เบื่อครับ
แบบเขาขึ้นมาค้างๆให้เราเห็นอะ
ค้างกินเหยื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ใครก็อยากเห็นฮะบางคนเนี่ยยอมเสียเงินซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับ
เห็นวาฬธรรมดาก็ไม่เอาต้องต้องเห็น
อ้าปาก
อ้าปาก
ผมผมอยากทราบนิดนึงว่าเขาอ้าปากเพื่ออะไรครับ
อ๋อ
ฮะเป็นการล่าเหยื่อปลาเล็กๆฮะปลากระตักปลาไส้ตันคือมีก้อนปลาอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเขาก็เสยขึ้นมา
ครับ อ่า
แล้วก็อ้าค้างไว้เนี่ยเขย่าเขย่าอะหลอกให้ปลากระโดดเข้าปาก
คือปลามันตกใจ
ใช่ครับไอ้ลูกปลาเล็กก็นึกว่าตัวเองกระโดดเพื่อหนีรอดกลายเป็นหนีเข้าปากคือนี่คือความ
อ๋อ
อ๋อ
ฉลาดแสดงว่าเขาไม่ใช่ปลา
อ่า
เขามี ไอ คิว ในการล่าครับ
ค่ะเขาเป็นวาฬ
โอ้
ครับ
โอ้โห
อ่ะพี่ปุ๋ยผมถามหน่อยและเรือที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็มีความพิเศษยังไงครับ
ครับความพิเศษคือมันเป็นเรือคาตามารันอันเดียวที่เอามาเอามาดูวาฬ
ครับ
ครับ
แล้วก็ติดแอร์ด้วยแล้วก็ลำใหญ่ด้วยคือคาตามารันเนี่ยความนิ่งมันสูง
เออ
ครับ
เวลาดูวาฬเฮโลดูวาฬมันไม่ยวบ
ครับ
ถ้าเรือท้องเดียวมันจะพอดีไปแอด
อ๋อ อ่า อ่า
มีความหวาดเสียวบ้าง
อ๋อ
อีกอันหนึ่งความขนาดใหญ่สำคัญนะฮะเพราะเรือลำนี้ยี่สิบเมตรใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยสำคัญในความมั่นคงนะในออกทะเล
ครับ
ที่ที่มาพาเรามาดูก็ต้องมีประสบการณ์มาก
ใช่ครับ
อืม
อย่างกัปตันเรือผมเนี่ยเป็นคนถ่ายภาพวาฬบรูด้าคนแรกของเมืองไทย
ครับ
ครับ
เมื่อปีสามห้านะฮะดำน้ำถ่ายเลย
ๆอ๋อ
นะครับเพราะนั้นประสบการณ์เรื่องนี้เห็นมาจนแบบชั่วโมงบินสูงนะสำคัญ
อ่า จากท่าเรือ
ครับ
มาดูวาฬคือไกลเท่าไหร่แล้วก็นานเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสองชั่วโมงครับก็ถึงในถึงในจุดที่จะมีวาฬแล้วนะแต่บางทีนะแล้วแต่วันบางวันชั่วโมงเดียวก็เจอ
อ่า
เหรอคะ
มันแล้วแต่บางทีมันก็อยู่แถวปากแม่น้ำเลยครับ
อืม
มันมันพูดยาก
ทำไมตัววาฬบรูด้าเนี่ยค่ะเขาถึงได้มาอยู่ตรงจุดบริเวณนี้เยอะล่ะคะ
อ๋อครับอ่าวตัวกอไก่เนี่ยมันมีแม่น้ำห้าสายไหลลงมาครับทำให้เกิดอะไรแบบพวกปลาเล็กปลากระตักปลาไส้ตันเนี่ยที่เป็นเหยื่อหลักของวาฬเนี่ยมันเยอะ
ครับ
ครับ
นะฤดูฝนเนี่ยพอฝนตกพาสารอาหารขึ้นมาปุ๊บปลาเล็กเยอะวาฬก็เข้ามาระดับน้ำที่เนี่ยมันสิบเมตร
ค่ะ
ครับ
วาฬมันสูงสิบเมตรวาฬมันยาวสิบเมตรน้ำสูงสิบเมตรเวลามันอ้าไปเนี่ย
หมด
มันยืนเดินยืนเลย
เหมือนยืนเลย
อ๋
อ๋อ
มันก็เลยชอบมากที่นี่
อ
สบายเลย
เป็นสิ่งที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชาวประมงเขาก็ไม่ล่าชาวประมงคนไทยเนี่ยเขาไม่ไม่กินปลาวาฬกันไม่เหมือนประเทศอื่นๆ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ต้องอนุรักษ์ไว้เนาะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแหล่งที่แบบเลี้ยงลูกเป็นเป็นเป็นทุกอย่างของวาฬนะฮะที่เนี่ยฮะ
เออ
ก็เลยเจอง่ายที่สุดในโลกเลยนะสำหรับวาฬบรูด้า
อ่ะและในการดูวาฬเนี่ยเรามีระยะห่างในการดูไหมครับ
ครับเขามีกฎเกณฑ์อยู่เขาค่อยๆผ่อนความเร็วลง
ครับ
ไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่เหลือเลย คือบางตัวนิสัยไม่เหมือนกันบางตัวเนี่ยชอบเข้าหาเรือเลย
ครับ
ฮะบางตัวเนี่ยเขาจะเป็นเรียกว่าดาวอ่าวไทยเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเห็นแวบเดียวก็รู้
เปอร์เซ็นต์ในการที่เราออกมาแล้วเจอกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบ
โอ้แสดงว่าค่อนข้างจะมีโอกาสสูงที่ได้เจอ
ถูกฤดูกาลอ่ะมันจะประมาณนั้นนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าเป็นของธรรมชาติเนี่ยมันมีพลาดกันได้จริง
ๆค่ะ
มาแล้วไม่เจอทำไงพี่ปุ๋ย
ผมก็มีประกันให้ซ่อมฟรีนะฮะให้มาซ้ำโดยเฉพาะโดยเฉพาะ ถ้าเหมาลำเนี่ยผมซ่อมแบบเหมาเลยไม่ต้องแยกย้ายไปจอยคนอื่น
ค่ะ
คือออกให้อีกรอบหนึ่ง
แล้วถ้าใครสนใจอะครับมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างเอ่ย
เออ
ก็ ผู้ใหญ่ผมคิด สองพันห้าร้อย ต่อท่านนะครับ
ครับ
เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม พันห้าร้อยแต่นี่ผมบริการที่ผมมีเนี่ยมันก็จะมีอาหารสองมื้อ
ค่ะ
ครับ
มื้อเช้าเป็นชีสเบอร์เกอร์ปลาทูซึ่งเป็นของดังของร้านคุณเป๋าดอนหอยหลอดเป็นต้นตำรับของแม่กลองเลยข้าวกลางวันเราเป็นข้าวกล่องซีฟู้ดของร้านคุณลิ้นปากอ่าวซึ่งก็เป็นร้านเก่าของแม่กลองสามสิบปีมาแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าเรือเรานะมีพิเศษอันหนึ่งคือผมมีประกันภัยประกันเดินทางให้ท่านละหนึ่งล้านเลยซึ่งไม่มีใครมีเพราะว่าเราทำตามกฎเกณฑ์ของกรมการท่องเที่ยว
ครับ
ผมเป็นเรือที่จดทะเบียนมีใบอนุญาตนำเที่ยวครับถูกกฎหมายแล้วก็มีบริการที่นะผมมีเนี่ยผมเป็นช่างภาพสัตว์ป่าผมมีกล้องเลนส์พวกนี้เยอะ ผมเลยเอามาให้ยืมฟรี
อ๋อ
สี่ชุดแล้วผมเองน่ะสอนให้ด้วยเซ็ตกล้องให้เสร็จ
พี่ปุ๋ยขาเชิญชวนหน่อยคุณผู้ชมดูอยู่ต้องอยากมาแน่ๆเลย
ครับ ก็ตอนนี้นะครับ เป็นฤดูการดูวาฬ high season นะครับ เรามีการดูวาฬที่แม่กลองเนี่ยใครไม่เคยเห็นวาฬนะสักครั้งในชีวิตคุณลองมาดูนะฮะแล้วจะชอบมันเป็นสัตว์สัตว์โลกที่ประหลาดใจดีตัวใหญ่มีสีสันสีชมพูด้วยไม่เหมือนใครและเชียร์ได้นะครับไม่ต้องห่วงมันจะเป็นการดูสัตว์ที่สนุกมากเลย
ถ้างั้นพวกเราขอตัวไปดูวาฬก่อนนะครับพี่ปุ๋ย
ผมก็พูดไปผมก็มองหาไปอยู่เนี่ย
ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ
ขอบคุณครับพี่ปุ๋ยครับผมครับผมครับ
จบทริปวันนี้เรียบร้อยค่ะ เราใช้เวลาเดินทางกันประมาณ หก ชั่วโมงนะคะ ได้เจอวาฬบรูด้าทั้ง ห้า ตัวแน่ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมาล่องเรือดูวาฬแบบนี้นะคะ ตามมาได้เลยค่ะ จะมาแบบ join trip หรือว่าจองเรือเหมาลำส่วนตัวมาก็ได้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
ครับผม
อยากจะบอกเลยว่าถ้าใครนั่งเรือนานๆแล้วจะกลัวหิวนะไม่ต้องกลัวเลยครับท่านผู้
อืม
เออ
ชมเราเนี่ยได้ทานกันเต็มอิ่มเลยนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์เกอร์ปลาทูวุ้นเป็ดแล้วก็มีเมนูซีฟู้ดให้ทานกันอีกด้วย
ใช่ ส่วนเรื่องการเดินทางนะ ผมบอกเลยว่าปลอดภัยมากครับ เพราะว่าเรือลำนี้มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านเรือและวาฬที่มีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี ดังนั้นนะฮะ มาเที่ยวมาถามอยากจะรู้อะไรก็ถามเขาได้เลยครับ รวมถึงถ้ามาไม่เจอวาฬ
อืม
เสียใจแต่ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะเขาซ่อมให้คุณด้วย สามารถมาใหม่อีกครั้งได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ
ดีมากๆเลย
อ๋อ
ถูกต้องถ้าดีขนาดนี้อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนวันนี้มีโปรอะไรดีๆมาฝากนะครับ รอติดตามชมช่วงหน้าเลยครับ
วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พลาซ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะแพมพาทุกคนมาเช็คอินที่ Little Zoo Garden ค่ะที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกหกค่ะก็จะเป็นสวนสัตว์เล็กๆนะคะที่เราเนี่ยสามารถเอาอาหารมาให้กับน้องๆได้แล้วก็ที่สำคัญมีอาหารเครื่องดื่มขนมให้กับคนด้วยนะคะถ้าอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณอผู้จัดการร้าน Little Zoo Garden ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกค่ะคุณอค่ะ อยากรู้ที่มาที่ไปร้านนี้
ที่มาที่ไปไม่เยอะเลยค่ะ จริงๆ คือมีแค่คาบิบาร่าตัวเดียวค่ะ เรามีสาขาแรกเป็นที่เอ่อ Little Zoo Cafe ค่ะ
อ่า
อยู่ที่อ่อนนุชสิบค่ะ
แต่น้องอยู่ที่นู่นไม่ได้
น้องอยู่แอร์ไม่ไหว ทางพี่ๆเขาก็เลยแบบว่า เอ๊ะ หาบ้านให้น้อง ก็เลยเกิดเป็น Little Zoo Garden ค่ะ
ก็คือสาขาที่สองนี้เองซึ่งก็แบบว่าโอ้โหการ์เด้นเขาสวยมากคุณผู้ชมดูสิทีนี้มีสัตว์อะไรบ้างแล้วมีกี่โซนคะที่นี่
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เข้าร้านมาเลยใช่ไหมคะ เราก็จะเจอน้องเต่าเป็นพันธุ์อันดาบ้ากับสุคาต้าค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ส่วนต่อไปจะเจอคนนี้เลยค่ะ
นี่เป็นพระเอกด้วยไหมเนี่ยจริงๆต้อง
พี่ทิกเกอร์ เป็นพระเอกเป็นลูกรักเหมือนกันค่ะ พอเจอน้องทิกเกอร์เสร็จก็จะเป็นไฮไลท์ของเราค่ะ ก็จะเป็นโซนคาบิบาร่านะคะ
อ่า
คาบิบาร่าด้านในจะมีอยู่ สาม ตัวค่ะ มีน้องกะปิปลาร้าและกวางตุง
ค่ะ
คาบิบาร่าเป็นหนูยักษ์ค่ะ
เอาเป็นหนูยักษ์
หนูยักษ์หนูที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
นี่คือคนไทยจะเรียกคาปิบาร่าว่า
หมามะพร้าว
หมามะพร้าวเชื่องไหมคะ
เชื่องค่ะ เชื่อง เชื่องแบบโซนน้องแมวเลยค่ะ
อ๋อเชื่องเหมือนน้องแมว่
ใช มันมีความขี้อ้อนในตัวเอง แล้วมันก็มีความมีโลกส่วนตัวของตัวเองอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วน้องว่ายน้ำเป็นด้วย
นี่คือบ่อของน้องค่ะ
ฮะ
<laughs>
บ่อตรงนี้เนี่ยนะ
ใช่ช่วงเช้าก็แบบเป็นเวลาของน้องเลยค่ะ
คุณผู้ชม
ก็คือแบบเล่นเต็มที่ ให้เต็มที่
สระว่ายน้ำใหญ่มากทีนี้มีสัตว์อื่นๆอะไรอีกบ้างคะนอกจาก
<chuckles> สัตว์ด้านในจริงๆจะมีน้องกวางค่ะ น้องกวางจริงๆก็เป็นไฮไลท์ที่ขึ้นมาอีก เพราะว่าน้องเชื่องมากๆ แล้วก็มีน้องแพะค่ะ น้องแพะก็ไฮไลท์เหมือนกัน เพราะว่าเข้าหาทุกคน
เห็นแบบแวบๆมีเป็ดด้วยเหรอคะ
มีน้องเป็ด น้องไก่ค่ะ น้องไก่จะเป็นน้องไก่ซิลกี้นะคะ น้องไก่ซิลกี้จะเป็นน้องไก่ที่แบบขนฟูๆ
น่ารักมากเลย
ใช่
อันนี้คือส่วนของ outdoor เราเห็นสัตว์ต่างๆแล้วแล้ว indoor มีอะไรบ้าง
Indoor ด้านในนะคะ จะเป็นวาลาบี้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆวาลาบี้ควรอยู่ outdoor แต่ว่าอยู่ไม่ได้ เพราะว่าถูกเลี้ยงมาในแอร์ตลอด
วอลลาบี้นี่มันคือตัวอะไรอ่ะ
วาลาบี้คือ เหมือนจิงโจ้ค่ะ เป็นจิงโจ้พันธุ์เล็ก ด้านในอีกก็จะมีพวกน้องกระต่ายค่ะชินชิล่าแล้วก็อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือเป็นน้อง
อื ม
meerkat ค่ะ ค่ะ แล้วก็น้องหมาข้างในจะเป็นน้องหมาคอกี้นะคะ
นะ อุ้ยคอกี้น่ารักทีนี้แน่นอนล่ะอะลูกค้าเข้ามาในร้านมันต้องมีกฎกติกากันสักหน่อยนึงมีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ใช่ มีเด็กๆเข้ามาค่ะ ก็ขอให้ผู้ปกครองคอยดูน้องหน่อย
อืม
ไม่ดึงน้องไม่จับน้อง
อื
ทุกโซนจะมี
ม
staff คอยดูแลเสมอค่ะ
มีค่าเข้าไหม
ค่าเข้าของเราจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ในแพ็กเกจนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะได้เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็ได้อาหารตะกร้า ตะกร้าอาหารสัตว์ค่ะ อาหารสัตว์
สามารถเลี้ยงสัตว์
ได้ทุกตัวในนี้เลยใช่
ทุกตัวเลยเหรอ ขนมอาหารแนะนำหน่อยมีอะไรบ้าง
จริงๆ ถ้าเป็น signature ของที่ร้านจริงๆ จะเป็นไอศครีมค่ะ ไอศครีมเป็น homemade นะคะตัวเค้กก็เป็น
โอ้
homemade เช่นกันค่ะ แล้วก็ appetizer ต่างๆ เป็นของทานเล่นค่ะ
เป็นแบบว่าแนวของทานเล่นทีนี้เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมคืออยากมาแล้วอยากทราบพิกัดแล้วก็วันเวลาเปิดปิดของร้านหน่อยค่ะ
ค่ะ ของร้านเรานะคะ เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็มาได้หมดเลยค่ะ พิกัดอยู่ที่อ่อนนุช
อืม
สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในโครงการใกล้ๆกับโครงการ The Curve ค่ะ เปิด สิบเอ็ด โมงค่ะ ถึง หนึ่งทุ่มนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณออค่ะคุณผู้ชมมากันเยอะๆเลยนะคะที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศดีน้องๆน่ารักแถมอาหารก็อร่อยด้วยนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินที่ไหนรอติดตามชมเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แซ่บ พลาซ่า